เรื่องราวใน The Bad Parenting ตอนที่หนึ่งจะได้ชื่อว่า Mister Red Face โดยมันจะเป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่ารอนนะครับ ซึ่งเป็นเด็กน้อยที่ค่อนข้างโชคร้ายแล้วก็เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อันนำมาสู่เรื่องราวที่น่าเศร้ามากๆ ในคืนคืนหนึ่งหน้าบ้านของเด็กชายรอน คุณแม่ของรอนเนี่ยได้กลับมาจากที่ทำงาน และเนื่องจากกะทำงานของเธอเนี่ยค่อนข้างจะเลิกดึกทำให้แม่ของเด็กชายรอนเนี่ยมักจะกลับบ้านดึกเสมอทุกๆวัน ในวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของเด็กชายรอนเขาพอดี เด็กน้อยรอนเนี่ยจึงมาเฝ้าแม่กลับบ้านอยู่ตรงหน้าประตู เพื่อจะรอของขวัญที่แม่ของเขาเนี่ยอาจจะนำมาให้เขา แม่ของรอนเนี่ยเมื่อกลับบ้านมาแล้วเนี่ยก็พบว่าลูกของเธอเนี่ยยังไม่นอนนะครับ ทำให้แม่ของรอนเนี่ยพูดใส่รอนว่าให้ไปนอนได้แล้วมันดึกมากแล้วนะ ฝ่ายรอนเนี่ยก็เตือนแม่ว่าวันนี้วันเกิดของเขา เขาเนี่ยอยากได้ของขวัญวันเกิดของเขาเหลือเกิน ฝ่ายของแม่เนี่ยเมื่อถูกถามเรื่องวันเกิดเนี่ยก็โลกใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยมัวแต่ทำงานจนลืมวันเกิดของลูกอะ แม่ของรอนเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องราวของ Mister Red Face กับรอนฟังโดยเธอจะเล่าว่า ถ้ารอนเนี่ยเป็นเด็กที่ดีแล้วก็ไปนอนเนี่ย Mister Red Face เนี่ยจะแอบเอาของขวัญเนี่ยมาให้รอนตอนกลางคืน หนูว่ารอนเนี่ยไม่ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ดีใจและกำลังที่จะกลับไปนอน แต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยพ่อของรอนเนี่ยก็ได้ออกมาแล้วก็เข้ามาต่อว่าแม่ของรอนว่าทำไมเธอถึงกลับดึกอย่างนี้ทุกวันเลยอะฮะแล้วก็ไล่รอนเนี่ยให้ไปนอนได้แล้ว แล้วก็ห้ามรอนเนี่ยอย่าออกมาฟังเรื่องที่ผู้ใหญ่เขาคุยกัน แต่ว่าประเด็นก็คือคำที่พ่อใช้เรียกรอนเนี่ยมันเป็นคำที่ไม่ควรให้พ่อเนี่ยพูดใส่ลูกเลยนะครับกลับไปคำว่า little shit เนี่ยนะครับก็พอจะเดาได้เลยว่าพ่อของรอนเนี่ยค่อนข้างจะเลวพอสมควรนะครับเลวคือเลวแน่นอนอะ รอนเนี่ยจะกลับไปนอนตามคำสั่งของพ่อนะครับ และในคืนนี้เองเนี่ยรอนก็พบว่า Mister Red Face เนี่ยก็ได้แอบของขวัญเนี่ยมาให้เขา ตัวของขวัญของรอนเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาตัวนึงครับที่มีทั้งชื่อและก็รูปร่างเนี่ยคล้ายกับรอนทั้งหมดเลย เห็นตุ๊กตาเนี่ยพูดได้ด้วยนะแต่ว่าจุดสังเกตที่สำคัญของตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยก็คือคอของมันครับคอของตุ๊กตาเนี่ยมันหลวมออกมากซึ่งสาเหตุของมันเนี่ยจะเฉลยในอนาคตแน่นอนครับผมอดทนไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ตุ๊กตารอนเนี่ยจะบอกกับรอนว่าในตอนนี้เนี่ยคุณพ่อเขาเนี่ยถูก Mister Red Face เนี่ยจับไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าพ่อของรอนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีเอามากเลย Mister Red Face เนี่ยก็เลยจับพ่อของเขาไปเพื่อที่จะปกป้องเด็กดีอย่างรอนยังไงล่ะแต่ว่าด้วยความไร้เดียงสาแล้วก็ความรักพ่อนะครับ รอนจึงขอร้องให้ตุ๊กตาเนี่ยช่วยนำทางเขาไปหาพ่อของตัวเองหน่อยเพื่อจะให้เขาเนี่ยได้ช่วยเหลือพ่อของเขากลับมา ตุ๊กตาจะบอกให้รอนเนี่ยไปที่ตู้เสื้อผ้าของเขามันจะนำไปสู่สถานที่พ่อของรอนถูกจับไปแต่เมื่อรอนเนี่ยไปเปิดตู้เสื้อผ้าของเขาเนี่ยจะพบว่ามันเปิดไม่ได้ในตอนนี้ตุ๊กตารอนเนี่ยก็เลยให้รอนเนี่ยไปเปิดตู้เสื้อผ้าที่ห้องของพ่อแม่แทนหลังจากที่รอนเนี่ยได้เข้าไปยังตู้เสื้อผ้าเราจะพบว่าตู้เสื้อผ้าในห้องของพ่อแม่เนี่ยมันจะเป็นทำหน้าที่คล้ายกับประตูมิติที่จะพารอนเนี่ยไปยังพ่อของเขาเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยรอนจะพบกับแมวตัวนึงนะครับผม รอนเนี่ยจะเข้าไปถามแมวนั้นว่าเห็นพ่อของเขาบ้างไหมแมวตัวนี้เนี่ยก็ได้ถามรอนกลับไปว่าพ่อของรอนเนี่ยชื่ออะไร รอนจะบอกไปว่าพ่อเขาเนี่ยชื่อว่าบรูซ แมวตัวนี้เนี่ยก็เลยถามรายละเอียดต่อว่าบรูซเนี่ยเป็นคนที่ดีหรือว่าเป็นคนที่เลวกันแน่ขอให้รอนเนี่ยช่วยอธิบายให้ละเอียดหน่อย ตรงนี้เนี่ยรอนอธิบายนิสัยใจคอของบรูซพ่อของตัวเองในแบบที่ถ้าฟังแล้วเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะหดหู่มากเลยเราจะบอกว่าพ่อของตัวเองเนี่ยมักจะชอบดุด่าว่ารอน แล้วก็ดูมีอารมณ์โกรธอยู่เสมอเลย และในบางครั้งเนี่ยเมื่อพ่อของเขาอารมณ์ไม่ดีเนี่ยบรูซก็ใช้กำลังทุบตีรอนรวมไปถึงตบหน้ารอนด้วยแม่เนี่ยเมื่อได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็จึงก็จึงรู้แล้วว่าบรูซเนี่ยเป็นคนเลวแน่นอนนะครับ แม่จะบอกกับรอนว่าพ่อเขาเนี่ยอยู่ตรงประตูข้างหลังให้รอนเนี่ยไปหาเขาได้เลย ระหว่างทางก่อนที่รอนจะถึงประตูเนี่ยรอนก็จะพบกับกลุ่มเด็กน้อยสามคนโดยเด็กน้อยสามคนเนี่ยจะเข้ามาหยอกเล่นกับรอนนะครับผมพร้อมกับชวนให้รอนเนี่ยมาเล่นกับพวกเขาหน่อยแต่ว่าตอนนี้รอนเขาอยากจะไปช่วยพ่อของตัวเองแล้วรอนก็เลยปฏิเสธไปจนจุดนี้เนี่ยจุดสำคัญเลยก็คือสถานที่ที่เด็กน้อยทั้งสามคนเนี่ยอยู่มันจะแตกต่างกันไปตามแต่ละคนเลยนะครับเด็กคนหนึ่งจะอยู่ในหลุมส่วนคนหนึ่งจะอยู่ข้างกองไฟ เด็กคนเนี่ยอยู่หลังรถ ซึ่งเหตุผลที่ทำไมเด็กสามคนเนี่ยถึงอยู่ที่ต่างกันเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่นะครับแต่ผมจะบอกอีกทีผมบอกให้นอนผมสัญญาเลยรอก่อนนะได้โปรดเถอะ รอนจะเข้าไปยังประตูที่พ่อของเขาเนี่ยอยู่นะครับ รอนจะพบว่าตอนนี้เนี่ยพ่อเขาเนี่ยนอนสั่นกลัวอยู่บนเตียง ถึงแม้ว่ารอนเนี่ยจะเรียกแค่ไหนเนี่ยพ่อเขาก็ไม่ได้สติ มัวแต่พึมพำซ้ำๆว่าช่วยเรื่องโทษผมสักทีค่าเตียงของพ่อแล้วรอนก็จะพบกับกระดาษใบหนึ่งที่เขียนว่ามนต์วิเศษอยู่เมื่อรอนหยิบกระดาษได้เนี่ยรอนถูกปลุกโดยแม่ของรอนเอง แม่ของรอนเนี่ยกลับบ้านมาในตอนกลางคืนนะผมแล้วพบว่ารอนแอบไปซ่อนอยู่ในตู้ตู้เสื้อผ้าของพ่อแม่แม่ของรอนเนี่ยก็งงมากเลยว่าทำไมลูกของเธอเนี่ยถึงไปแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าแต่ว่าแม่ครับเออคอแม่เป็นอะไรอ่ะ รอนจะบอกกับแม่ว่า Mister Red Face จับพ่อไปเขาก็เลยตั้งใจที่จะไปช่วยพ่อของเขา แม่ของรอนได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยบ่นรอนไปว่าเอาอีกแล้วเหรอลูก แล้วก็ถามไปว่าตุ๊กตารอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างฝั่งรอนได้ยินก็งงเลยครับว่าทำไมแม่ของเขาถึงรู้เรื่องของตุ๊กตารอนได้แม่ของรอนก็เลยบอกความจริงไปว่าที่จริงแล้วเนี่ยรอนมีโรคประหลาดที่จะทำให้เขาเนี่ยเห็นภาพหลอนถ้าไม่ได้กินยาซึ่งภาพหลอนแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่เหมือนกันเลยแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือมันจะมีตุ๊กตารอนเนี่ยอยู่ในเรื่องราวของรอนอยู่เสมอเลย แม่ของรอนเนี่ยจะบอกให้รอนเนี่ยไปนอนได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเที่ยงคืนแล้วรอนจะกลับเข้าห้องไปเพื่อที่จะนอนนะครับแต่เขาก็พบกับภาพหลอนของ Mister Red Face กำลังยกร่างของตุ๊กตารอนอยู่ และเมื่อรอนหันกลับไปที่เตียงเราก็พบว่าเขาได้ถูก Mister Red Face เนี่ยยกร่างของตัวเองจนรอนหมดสติไป รอนจะถูกปลุกโดยแม่ของเขานะครับที่มาปลุกรอนด้วยความเป็นห่วง แม่ของรอนเนี่ยก็เลยจะพารอนเนี่ยไปนอนที่ห้องของตัวเอง เขาก็บอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยแม่จะลางานเพื่อมาดูแลรอนโดยเฉพาะเลย รอนได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ดีใจนะครับผมที่แม่ของเขาเนี่ยจะมีเวลาให้กับรอนสักทีแต่ว่าเมื่อรอนตื่นเช้ามาเนี่ยเขาจะพบว่าแม่ของรอนเนี่ยหายไป รอนก็จะบ่นกับตัวเองว่าแม่ของเขาเนี่ยผิดสัญญาอีกแล้วเหรอ รอนกลับไปยังห้องของตัวเองแล้วพบกับตุ๊กตารอนซึ่งตอนนี้เนี่ยมีสภาพที่แย่มากตุ๊กตารอนจะบอกกับรอนว่าเขาเนี่ยถูกทำร้ายโดย Mister Red Face และตอนนี้เนี่ย Mister Red Face เนี่ยก็ได้จับตัวแม่ของรอนไป รอนได้อย่างนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะไปช่วยแม่ของเธอเอ้ยแม่ของรอน <laughs> ทุยรอนได้อย่างนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะไปช่วยแม่ของรอน ตุ๊กตารอนเนี่ยก็จะเตือนรอนว่า Mister Red Face เนี่ยคงไม่ยอมแน่ๆรอนก็เลยว่าตัวเองเนี่ยได้เก็บกระดาษมนต์วิเศษเอาไว้นะครับอยู่ใบหนึ่งตุ๊กตารอนเห็นกระดาษเนี่ยก็บอกกับรอนว่ากระดาษใบนี้เนี่ยจะเป็นอาวุธในการจัดการกับ Mister Red Face ได้ โดยบอกให้รอนเนี่ยเข้าไปยังตู้เสื้อผ้าที่ห้องของพ่อแม่เพื่อจะไปช่วยเหลือแม่ของรอน เมื่อรอนเข้าไปยังตู้เสื้อผ้าเนี่ยรอนก็จะพบกับมิติเดิมที่รอนเนี่ยเคยเคยเจอมาแล้วอะ รอนจะพบว่าแม่ของเขาเนี่ยกำลังอยู่ในห้องห้องนึงแล้วกำลังร้องไห้อยู่ ตุ๊กตารอนเนี่ยก็จะบอกกับรอนว่าให้รอนเนี่ยโยนกระดาษมนต์วิเศษเข้าไปในห้องนะครับแล้วก็รีบหลบ กระดาษใบนั้นเนี่ยสามารถจะจัดการกับ Mister Red Face ได้ รอนเนี่ยก็ได้ทำตามนั้นแล้วก็สามารถจะจัดการ Mister Red Face ได้สำเร็จ เมื่อรอนกลับมายังบ้านของรอนเนี่ยรอนจะพบว่าตุ๊กตารอนเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังจะพังแล้วนะครับเนื่องจาก Mister Red Face เนี่ยได้ตายลงไปแล้วทำให้ตุ๊กตารอนเนี่ยที่ถูกสร้างโดย Mister Red Face เนี่ยก็เลยพังไปด้วยตุ๊กตารอนเนี่ยจะบอกให้ตอนนี้เนี่ยรอนไปหาพ่อแม่ของเขาที่หน้าประตูได้แล้ว ตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เกมเฉลยความทุกอย่างนะครับผมทั้งหมดเลยของเกมว่าที่จริงแล้วเนี่ยเจ้าหนูรอนเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้าง ซึ่งขอเตือนก่อนเลยว่ามันน่าเศร้าออกมากเลยนะครับแล้วก็พาวดิ่งออกมากเลย ถ้าใครคิดว่าไม่ไหวเนี่ยก็สามารถจะปิดคลิปไปได้เลยนะครับผมผมผมเตือนแล้วนะมันเศร้ามันเศร้าจริงๆนะครับมันหดหู่มากเลย รอนจะไปหาพ่อแม่ที่หน้าประตูนะครับผมเหตุการณ์ตอนนี้จะเป็นเหตุการณ์เดียวกับตอนที่แม่ของรอนเนี่ยเพิ่งกลับมาบ้านและกำลังทะเลาะกับพ่อในตอนต้นเกมนั่นเองนะครับ พ่อของรอนเนี่ยจะหาว่าแม่ของรอนเนี่ยกลับดึกเพราะว่าเป็นมีชู้ แล้วก็ด่าแม่ของรอนว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่สนใจครอบครัว ฝ่ายแม่ของรอนเนี่ยก็เลยด่ากลับไปว่าเธอเนี่ยเป็นคนทำงานหาเงินเข้าบ้านทั้งหมด ในขณะที่ฝ่ายพ่อเนี่ยมัวแต่อยู่บ้านไปวันไม่ทำอะไรเลยมัวแต่เมาไปวันๆ ถ้าแกคิดว่าฉันเนี่ยเป็นกะหรี่แกเนี่ยมันก็แย่กว่ากะหรี่ซะอีก ฝ่ายพ่อของรอนเนี่ยที่อย่างนั้นเนี่ยก็เลยตบไปที่หน้าของแม่ของรอนไปหนึ่งฉาดนะครับ แม่ของรอนเนี่ยเมื่อโดนตบหน้าเนี่ยก็หมดความอดทนแล้วเลยบอกกับพ่อของรอนไปว่าเธอจะขอหย่า แล้วก็ขอให้วันพรุ่งนี้เนี่ยพ่อของรอนเนี่ยย้ายออกไปไม่งั้นเนี่ยเธอจะพาลูกหนีไป และแม่ของรอนเนี่ยก็ออกจากบ้านไปนะครับปล่อยให้พ่อของรอนเนี่ยอยู่กับรอนสองคนในบ้านเพียงลำพัง ซึ่งตอนนี้เนี่ยรอนก็หลับอยู่ในห้องนอนของตัวเองแหละครับฝ่ายพ่อของรอนเนี่ยด้วยความโมโหครับเขาจึงได้ไปกินเหล้า แล้วเกมเนี่ยก็จะเฉลยความจริงว่าแท้จริงแล้วเนี่ย Mister Red Face เนี่ยก็คือพ่อของรอนที่ตอนนี้เนี่ยใบหน้าเขาเนี่ยแดงก่ำจากความเมานั่นเองพ่อของรอนเนี่ยจะพูดกับตัวเองว่าเขาอยากจะไม่ยอมให้เกิดการหย่าขึ้น และสิ่งที่พ่อรอนจะได้ทำต่อไปนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่โหดร้ายสุดและก็ต่ำช้าที่สุดที่พ่อคนนึงจะทำได้แล้ว เราไปดูพวกกันเลยดีกว่าครับ ผมขอเตือนอีกรอบเลยว่ามันโหดร้ายมากๆเลยถ้าใครไม่ไหวเนี่ยปิดได้เลยนะครับ เราจะพบกับความจริงว่าพ่อของเราเนี่ยได้สังหารรอนอย่างโหดร้ายด้วยการหักคอซึ่งเกมเนี่ยมันก็บอกว่าตั้งแต่แรกผ่านตุ๊กตารอนที่หัวมันเนี่ยหลวมๆแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากตุ๊กตารอนเนี่ยก็คือตัวแทนของรอนการที่ตุ๊กตารอนเนี่ยมันหัวหลวมก็เป็นเพราะว่ารอนได้ถูกหักคอเองโดยพ่อของเขา หลังจากรอนรู้ความจริงเนี่ยรอนก็เสียใจมากๆเลย ตุ๊กตาของรอนเนี่ยก็จะบอกไปว่าในตอนนี้เนี่ยขอให้รอนเนี่ยไปเปิดประตูตู้เสื้อผ้าของตัวเองได้แล้วและเมื่อรอนไปเปิดประตูเสื้อผ้าเนี่ยรอนจะพบกับศพของตัวเองที่ถูกพ่อของเขาเนี่ยเอามาซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้านั่นเองนะครับรอนจะสงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่รู้เรื่องนี้เลยตุ๊กตาของรอนเนี่ยก็จะบอกไปว่ารอนเนี่ยรู้เรื่องราวทุกอย่างมาโดยตลอด แต่ว่ารอนเนี่ยเลือกที่จะปฏิเสธความจริงเพื่อจะให้เขาเนี่ยรู้สึกดีกับพ่อของตัวเองโดยตุ๊กตารอนจะเป็นเหมือนความจริงนะครับส่วนที่รับรู้ความจริงทั้งหมดที่รอนเนี่ยเลือกที่จะเมินเฉยมันและตุ๊กตารอนเนี่ยก็พยายามที่จะพารอนเนี่ยกลับไปยังความเป็นจริงหลายครั้งมากแล้ว แต่ทุกครั้งเนี่ยมันก็ล้มเหลวและมันก็ทำให้รอนเนี่ยถูกดึงกลับไปยังจุดเริ่มต้นในวันที่ในวันที่พ่อเขาเนี่ยฆ่าเขานั่นเอง ง่ายๆเลยคือเรื่องราวความหลอนต่างๆที่รอนเนี่ยบอกกับแม่ของเขาเนี่ยมันก็คือความพยายามครั้งต่างๆที่ล้มเหลวของตุ๊กตารอนเองครับ รอนจะถามตุ๊กตาว่าเขาเนี่ยตายไปกี่วันแล้วตุ๊กตารอนก็จะบอกไปว่ารอนเนี่ยตายมาสิบสี่วันแล้วรอนถามว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตุ๊กตารอนเนี่ยก็จะบอกไปว่าพ่อของรอนเนี่ยหลังจากที่สังหารรอนอย่างโหดเหี้ยมเนี่ยเขาก็ได้ไปหนีกบดานอยู่ในโรงแรมถูกแห่งหนึ่งและสิ่งที่มันต้องเจอเนี่ยก็คือวิญญาณของรอนที่มันตามพ่อกลับบ้านทุกวันซึ่งนำมาซึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมตอนเราเปิดประตูหาพ่อเนี่ยพ่อถึงเป็นการกวนตัวสั่น ว่าเราเนี่ยไปหาพ่อในสภาพของผีเองครับ ถ้าแม่ของรอนเนี่ยรอนสงสัยว่าทำไมแม่ของเขาเนี่ยถึงยังมองเห็นเขาอยู่ ตุ๊กตารอนเนี่ยก็จะบอกไปว่าแม่ของเขาเนี่ยจะเห็นรอนได้ก็เพราะว่าเธอเนี่ยกลับบ้านดึกแต่ว่าในตอนกลางวันเนี่ยเธอจะมองไม่เห็นรอน และเมื่อแม่ของรอนตื่นขึ้นมาในวันนั้นเนี่ยว่าเธอบอกว่าจะลางานดูแลรอนเนี่ยแม่ของรอนเนี่ยก็ทำตามสัญญาจริงๆนะครับเธอลางานมาเพื่อที่จะดูแลลูกของตัวเองแต่เธอตื่นขึ้นมาเนี่ยกลับหาลูกของตัวเองไม่เจอ คิดว่ารอนเนี่ยก็คงจะหนีไปแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าเหมือนทุกทีแหละแต่เมื่อเปิดตู้เสื้อผ้าในห้องไปดูเนี่ยก็พบว่าคราวนี้เนี่ยรอนไม่ได้แอบอยู่ที่ตู้เสื้อผ้านี้แล้วแม่ของรอนเนี่ยก็เลยไปหาตู้เสื้อผ้าห้องของรอนแทน และเธอได้พบกับศพของรอนนั่นเองนะครับ แม่ของรอนเสียใจมากๆเธอเลยไปแจ้งตำรวจว่าพ่อของรอนเนี่ยได้ฆ่ารอนไปแล้ว ในระหว่างที่ตำรวจกำลังสอบปากคำแม่ของรอนว่าเธอเนี่ยรู้ไหมว่าสามีของเธอเนี่ยจะไปแอบที่ไหนบ้างตำรวจกับแม่ของรอนเนี่ยก็ได้พบกับกระดาษปริศนาซึ่งเป็นบัตรโรงแรมที่พ่อของรอนแอบไปอยู่นั่นเองแล้วก็ใช่ครับกระดาษใบนั้นเนี่ยมันคือกระดาษมนต์พิเศษที่รอนเนี่ยได้โยนเข้าไปนั่นเองเนี่ยก็ทำให้พ่อของรอนเนี่ยถูกจับเข้าไปรับโทษในความพยายามของตัวเองซึ่งมันก็ตรงกับการที่มนต์พิเศษเนี่ยก็ได้ทำได้จัดการกับ Mister Red Face ได้นั่นเอง เกมมาจบลงที่แม่ของรอนเนี่ยได้จัดงานศพให้กับลูกของเธอด้วยความเศร้าเสียใจ โดยมีวิญญาณของรอนเนี่ยได้มองดูแม่ของเขารวมไปถึงร่างกายของเขาเนี่ยเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เด็กที่รอนเคยเจอในมิติวิญญาณเนี่ยก็ได้ชวนรอนเนี่ยมาเล่นด้วยกัน ความจริงก็ถูกเปิดเผยว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยก็ถูกฆาตกรรมโดยพ่อหรือแม่ของตัวเองเหมือนกัน โดยเกมจะบอกว่าการตายของเด็กเหล่านี้เนี่ยผ่านสถานที่ที่เด็กอยู่ จะมีเด็กคนนึงเนี่ยอาศัยอยู่ในหลุมซึ่งนั่นก็หมายถึงเด็กคนนั้นเนี่ยถูกฆ่าด้วยการฝังดินทั้งเป็นเด็กคนเนี่ยนั่งอยู่ในกองเพลิงซึ่งก็หมายความว่าเขาเนี่ยถูกฆ่าด้วยการเผาทั้งเป็น และเด็กคนเนี่ยนั่งอยู่หลังรถ ซึ่งก็หมายถึงเด็กคนนั้นเนี่ยถูกถูกฆ่าทิ้งแล้วเอาศพไปทิ้งหลังรถนั่นเอง แล้วเกมเนี่ยก็ได้จบลงตรงนี้นั่นเองครับผม The Bad Parenting ในตอน Mister Red Face เนี่ยมันเป็นเกมอินดี้ที่สื่อให้เห็นถึงความน่ากลัวของความรุนแรงในครอบครัว ความน่ากลัวที่เด็กคนหนึ่งจะต้องเจอจากความรุนแรงของพ่อแม่ตัวเองซึ่งน่าเศร้ามากที่เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันของเราเองนะครับหาพบไปทั่วไปเลยตามข่าว มันจะโหดร้ายมากๆเลย เราก็ได้แต่หวังว่าเหตุการณ์แบบนี้แบบในเกมเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตจริงมากเกินไป หรือเอาจริงเนี่ยถ้าดีเลยคือไม่ไม่เคยไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าไม่ควรเด็กคนไหนเลยที่ต้องมาเจอเหตุการณ์โหดร้ายแบบนี้เพราะว่าสำหรับพวกเขาเนี่ยโลกทั้งใบของพวกเขาเนี่ยก็คือพ่อแม่ของตัวเองเท่านั้นเองนะครับแต่มันก็คงน่าเศร้ามากเลยที่เด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ยที่บริสุทธิ์และก็ไร้เดียงสาเนี่ย จะต้องถูกทำร้ายโดยคนที่เป็นผู้ให้กำเนิดพวกเขาออกมา และนี่คือเรื่องของเกม The Bad Parenting Mister Red Face นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับสรุปในเรื่องในเกมนี้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ see you เจอกันผมบ๊ายบายไปแล้ว